สวัสดีครับ พอดีมีคนถามนะครับ อ่า อย่างเนี้ยนะครับ ก็คอลเลกชันมัน full แล้วนะครับ จับโปเกมอนไม่ได้นะครับ ก็ อ่า เวลาผมเช็คก็จะเช็คอย่างนี้ว่ามีสี่ดาวไหมนะฮะ มีสี่ดาวไหม สี่ดาวตัวสุดท้ายคือแอปซออะไรเงี้ยนะครับ ก็ เอ่อ เดี๋ยวนะ โทษ โทษ อ่ะ แล้วก็ลบ ปกติก็จะลบกันอย่างนี้นะครับ คือปึ๊บปึ๊บ เลือกเลยนะครับ หลายๆตัวก็คือคลิกที่โปเกมอนค้างไว้นะครับ อ่า คลิกค้างไว้แล้วก็เลือกตัวที่จะลบนะครับ อย่างเงี้ยผมจะลบพวกนี้นะฮะ ก็คลิกค้างไว้แล้วก็จะลบได้นะครับ เนี่ย แต่พอเป็นตัวอีเวนต์เห็นไหมครับ ไอพิคาชูหรือว่าไอ อี วี เนี่ยนะครับ ไหนพิคาชูเนี่ยมันจะเลือกไม่ได้นะครับ แต่ตัวนอก อ่า ตัวที่ไม่ใช่ตัวอีเวนต์เนี่ยนะครับ พวกนี้จะเลือกได้ เห็นไหมครับ อ่า แบบนี้ อ่า แล้วก็ปกติผมก็ อ่ะ ลบพวกนี้ก่อนละกันนะครับ ลบ แล้วตัวที่อยู่ในอีเวนต์นะครับ พวกนี้ที่ลบไม่ได้ทำยังไง สมมุติผมเลือก อี วี แล้วกันนะครับ อี วี อ่า สมมุติผมจะลบ ก็ต้องคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ลบทีละตัวครับ โคตรลำบากเลย เนี่ยนะฮะ ก็คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ไล่ลบกันทีละตัว ทีละตัวครับ เออ แล้วก็จับกันมาซะเยอะเชียวนะครับ เนี่ย อย่างสมมติตัวนี้ก็ลบ คือลบหมดแหละ แต่จริงๆ ถ้าจับพวกตัวอีเวนต์ จับเช็คลบ จับเช็คลบเลยครับ จะเร็วหน่อยนะฮะ มันน่ารักครับใช่ แต่เราต้องสังหารโหดกันบ้างนะครับ ก็พอดีมีคนถามมาเนาะ อาจจะเป็นมือใหม่นะครับ ผมก็จะลบแล้วเก็บตัวที่ ซี พี สูงๆ เอาไว้เทรดนะครับ เทรดกับเพื่อน อ่า ที่เขาเผื่อเขาอยากได้อะไรเงี้ยนะครับ เนี่ยต้องนั่งลบทีละตัวนะครับ ก็ลำบากพอดีผมใช้อะไรอะโปเกบอลด้วยนะครับ ลบโคตรลำบากเลยนะครับ คือมันจับมาเยอะอะครับ และจับติดเยอะซะด้วย <laughs> นะครับ ก็เลยต้องมานั่งลบอย่างเงี้ยนะครับ ก็ตัวพวกตัวอีเวนต์ตัวเทพจะไม่สามารถลบทีละหลายๆตัวได้นะครับ คือคุณต้องมายืนยัน แล้วก็ลบทีละตัวแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็เป็นแค่นี้นะครับสำหรับคนที่ถามถามมานะครับ ก็ช่วยแชร์กันหน่อยละกันนะครับ เพราะว่าคนเล่นใหม่ก็เยอะขึ้นนะ อ่า ก็จะเป็นความรู้ให้กับคนคนเล่นต่อๆไป แล้วก็ อีกอันนึงนะครับก็คือไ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 อ ไอไออะไรอ่ะไอวงสีฟ้าฟ้าข้างหลังโปเกมอนคืออะไรก็คือเป็นโปเกมอนที่ถูกจับมาภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ มันจะมันจะเป็นสีฟ้าฟ้านะครับเนี่ยสังเกตได้จากสมมุติเรากดเข้าไปใช่ไหมครับ แล้วก็เลือก นะฮะตัวที่จับล่าสุดเนี่ยมันฟ้าหมดอะครับเนี่ยถ้าเรียงตามไทม์ไลน์นะครับนี่คือเรียงตาม recent เนี่ยนะครับ อ่ะตัวเก่าจะไม่ใช่เห็นไหมครับ ตัวใหม่จะใช่แล้วก็ตัวเมื่อวานจะไม่ใช่แล้วนะครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยลองไล่โอ้โหยี่สิบสี่ชั่วโมงจับเยอะขนาดนี้เลย <laughs> เยอะมาก เนี่ยเห็นไหมครับ อ่ายังยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่บ้าบอ จับเยอะเกินไปแล้วเนี่ยนะครับอ่าพอเริ่มจาก ไอเหมียวเนี่ยนะครับ ไอเหมียวเนสเนี่ยเนสเนี่ยนะครับ ก็จะไม่มี background ข้างหลังเป็นสีฟ้าก็คือจับอ่าเมื่ออ่าถ้าดูวันที่นะครับ ก็จับเมื่อวันที่สองเอ้ยวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนสองนะฮะถ้าดูพิกาชูตัวนี้ก็จะเป็น วันที่ยี่สิบแปดเดือนสองเห็นไหมครับอ่าอันนี้คือภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง background มันจะเป็นสีฟ้านะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ เอ่อวันนี้วันสุดท้ายของการตีบอสเอ่อ บอสเสาดำนะครับที่จะได้ไลคูนะครับใครยังไม่ทำรีบทำนะฮะผมก็ยังหาเสาไม่เจอเลยนะครับโอเคนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ